สวัสดีเหล่าสาวกเดอะค็อปทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ เจ็ด มีนาคม วันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องราวของเจอร์เก้นคล็อปอดีตกุนซือของทีมที่วางมือไปหลังจากจบซีซั่นที่ผ่านมา และเจ้าตัวครับก็เคยเกริ่นไปคร่าวๆว่าอาจจะเข้ามาร่วมขบวนรถแห่แชมป์หากว่าลิเวอร์พูลสามารถพุ่งชนความสำเร็จคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบ ได้ในซีซั่นนี้ทั้งนี้ครับล่าสุดทางเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมายืนยันอีกรอบว่าเขาจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จครั้งนี้ของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน แต่ในครั้งนี้ครับเขาขอยืนปะปนอยู่กับบรรดากองเชียร์หงส์แดง และก็มองดูทีมรักแห่ฉลองแชมป์ซึ่งมันก็น่าจะเป็นอะไรที่เหมาะสมมากกว่าจะไปฉลองกับกลุ่มนักเตะโดยตรงครับโดยกับเรื่องราวดังกล่าวเจอร์เก้นคล็อปได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางไมเคิลมอร์ตันว่า หากลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จผมคิดว่าใช่นะผมจะไปแผนของผมก็คือการเข้าร่วมฉลองที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกแต่ไม่ใช่อยู่บนรถบัสหรอกนะผมจะอยู่ที่นั่นที่ซึ่งแฟนบอลอยู่อยู่ในที่ที่ผมเคยมองเห็นแฟนบอลเมื่อตอนที่ผมเคยอยู่บนรถบัสบ้างนั่นเป็นความคิดของผมนะพูดตรงๆแต่เราก็ต้องรอดูกันต่อไปดังนั้นผมคิดว่าผมจะอยู่ที่นั่นในเกมสุดท้ายและอะไรประมาณนั้นแหละผมไม่อยากจะไปหาพวกเขาก่อนเวลานี้เพราะว่าไม่อยากจะทำให้พวกเขาเกิดอาการเป็นลางไม่ดีตอนนี้พวกเขาชนะมาตลอดจากที่ผ่านมาและกำลังเข้าใกล้มากแล้วแต่อยู่ๆผมก็ไปโผล่ที่สนามเป็นครั้งแรกแล้วเกิดพวกเขาแพ้ขึ้นมาล่ะหรือว่าสะดุดขึ้นมาล่ะและแน่นอนผมจะไปที่นั่นเมื่อตัดสินใจได้แล้วด้วย ทั้งนี้พวกเราแฟนหงส์ก็ต้องมารอลุ้นกันดูนะครับว่าอดีตบอสของเราอย่างเจอร์เก้นคล็อปจะมาร่วมฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ กับเราหรือเปล่าซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับ มากันที่รายงานต่อไปครับจากทางพอลจอยส์สายข่าวหงแดงระดับ tier หนึ่งของเดอะไทม์สื่อดังของอังกฤษกับเรื่องตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีมครับที่อาจจะมีการแย่งชิงตำแหน่งกันเกิดขึ้นอย่างเข้มข้นในซีซั่นหน้าเมื่อลิเวอร์พูลนะครับเตรียมจะทำการต้อนรับจอร์จี้มามาดัชวิลลี่ผู้รักษาประตูจากสโมสรบาเลนเซียที่จะย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และก็ดูเหมือนว่าการมาของเขาครับก็มีการคาดว่าจะกลายเป็นตัวเลือกแรกของทีมหงแดงในยุคของอาร์เนสล็อตซีซั่นหน้าด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมของอาริซอนเบเกอร์ณเวลานี้ก็น่าจะเป็นเรื่องยากมากครับที่มามาดัชวิลลี่จะคว้ามือหนึ่งไปจากเขาได้ง่ายๆเนื่องจากในด่านทีมชาติบราซิลพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าการอยู่ในระดับโลกนั้นมันเป็นยังไงจากเกมที่เอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงหนึ่งต่อศูนย์ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมนัดแรกที่ผ่านมาซึ่งในเกมนี้ครับอาริซอนเบเกอร์ได้เตือนทุกคนว่าทำไมเขาถึงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกจากที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ด้วยและที่สำคัญนะครับด้วยฟอร์มของมามาดัชวิลลี่ที่ก็ไม่ได้โดดเด่นมากนักกับบาเลนเซียเหมือนเดิมด้วยซีซั่นนี้ และสำหรับแฟนบอลอย่างเราครับก็เชื่อว่าทุกคนไม่ได้สนใจหรอกว่ามามาดัชวิลลี่จะย้ายมาในฐานะไหนและก็ไม่รู้ว่าจะดีขนาดไหนด้วยแต่แน่นอนครับถ้าคุณอยากจะได้มือหนึ่งไปคุณก็ต้องชิงมันไปจากอาริซอนเบเกอร์เองคุณต้องพิสูจน์ความสามารถตรงนั้นให้ได้เองเท่านั้นครับซึ่งจุดนี้อาริซอนเบเกอร์เนี่ยเกินคำว่าพิสูจน์ตัวเองไปแล้วเพราะว่าตอนนี้เขาน่ะเป็นระดับโลกจริงๆครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจ้าหนุ่มเลือดซามูไรอย่างวาตารุเอนโดหรือว่าที่พักหลังหลายคนจะเรียกว่าวาตารุเอนเกมลงเพื่อปิดจ็อบงานให้กับลิเวอร์พูลเป็นหลักทั้งนี้ครับก็มีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลยังไม่เคยเสียประตูแม้แต่ลูกเดียวเลยครับเมื่อวาตารุเอนโดถูกเปลี่ยนตัวลงสนามเพื่อรักษาความได้เปรียบในซีซั่นนี้ซึ่งด้วยความสงบนิ่งความสามารถในการเล่นเกมรับที่เขามีและก็ความรู้ความเข้าใจทางแทคติกของกองกลางกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้ก็พิสูจน์เห็นแล้วนะครับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในการปิดเกมของอาร์เนสล็อตมากน้อยแค่ไหนและตรงนี้ครับก็คือสถิติของวาตารุเอนโดที่ลงสนามให้กับทีมหงส์แดงโดยใช้เวลามากกว่าหนึ่งนาทีจากที่ผ่านมาซึ่งไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียวเลยนะครับเริ่มจากลงเป็นตัวสำรองลงเล่นหนึ่งนาทีในเกมชนะคริสตัลพาเลสหนึ่งต่อศูนย์ลงตัวสำรองสิบสองนาทีเอาชนะไบรตัน สองหนึ่ง ลงตัวสำรองสามนาทีเอาชนะแอสตันวิลล่า สองต่อศูนย์ ลงสำรองหนึ่งนาทีเอาชนะจีโรนา หนึ่งต่อศูนย์ ลงสำรองสามนาทีเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ สามหนึ่ง ลงสำรองสามสิบสามนาทีเอาชนะเวสต์แฮม ห้าต่อศูนย์ ลงสำรองยี่สิบเจ็ดนาทีเอาชนะลิว สองหนึ่ง ลงสำรองยี่สิบสองนาทีเอาชนะอิปสวิชทาวน์ สี่หนึ่ง ลงสำรองสองนาทีเอาชนะบอร์นมัธ สองต่อศูนย์ ลงสำรองสิบเก้านาทีเอาชนะวูฟแฮมตัน สองหนึ่ง ลงสำรองสิบเจ็ดนาทีเอาชนะแมนซิตี้ สองศูนย์ ลงสำรองสิบสามนาทีเอาชนะนิวคาสเซิล สองต่อศูนย์ และก็เกมล่าสุดครับลงไปสำรองสิบเอ็ดนาทีเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมง หนึ่งต่อศูนย์ ดังนั้นในเวลานี้ครับวาตารุเอนโดก็ช่างเหมาะสมกับฉายาที่แฟนบอลหงแดงตั้งให้เขาเหลือเกินนะตอนนี้ที่ว่าเป็นวาตารุเอนเกมซะเหลือเกินครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของการตามล่าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันครับหลังเจ้าตัวนามีข่าวลือร่วมกับทัพหงแดงของเรามาพักใหญ่แล้วทางนี้ล่าสุดนะครับทางดาวิดออนสตีนเหยี่ยวข่าวระดับ tier หนึ่งของสื่อใหญ่อย่างดีแอตแลนติกของอังกฤษได้ออกมายืนยันความสนใจของลิเวอร์พูลที่มีต่อตัวกองหน้าทีมชาติสวีเดนรายนี้และก็รวมไปถึงการเซ็นสัญญากับเหล่าแข้งช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ด้วยครับด้วยต่อเรื่องนี้ครับดาวิดออนสตีนก็ได้ระบุว่าแน่นอนว่าลิเวอร์พูลมีตัวเลือกมากมายอยู่บนเรดาร์ของพวกเขาแต่ชื่อเดียวที่ผมเคยได้ยินมาจนถึงตอนนี้ก็มีแค่อเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าของนิวคาสเซิลแต่ไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลเพียงแค่ทีมเดียวนะที่สนใจนักเตะสวีเดนคนนี้ส่วนตัวผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะคว้าอิซักก็ต่อเมื่อพวกเขาพร้อมจริงๆเท่านั้นลิเวอร์พูลจะพิจารณาย้ายทีมก็ต่อเมื่ออิซักเองก็พร้อมจะย้ายทีมจริงๆเช่นกันพวกเขาไม่ใช่สโมสรที่จะไปไล่ล่าแบบไร้จุดหมายและผมคิดว่าอนาคตของอเล็กซานเดอร์อิซักจะเป็นประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งแน่ๆในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของฮาวิเอลเลียตฮีโร่คนซัดประตูชัยพาทีมหงแดงของเราบุกปราบปารีสแซงต์แชร์กแมงหนึ่งต่อศูนย์ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเกมแรกที่ผ่านมานะครับที่ทางเอลเลียตก็เปิดใจถึงความในใจของเขาต่อสถานการณ์ของตัวเองครับในทัพหงแดงตอนนี้ซึ่งเขายอมรับว่าในบางครั้งเขาก็หัวเสียที่ไม่ได้รับโอกาสมากพอจากอาร์เน่ สล็อตแต่เขาเองก็เข้าใจได้เพราะว่าเมื่อดูอันดับของทีมในตอนนี้มันดูเป็นความคิดที่ถูกต้องแล้วครับของอาร์เน่ สล็อตที่เขาจะทัพทีมจนทีมมีลุ้นแชมป์หลายรายการดังนั้นเขาแค่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเมื่อโอกาสมาถึงครับด้วยกับเรื่องนี้ฮาร์วีย์ เอลเลียตได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางเดอะการ์เดียนว่า ผมยังเด็กมันเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหัวของผมเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบเกมผมรู้สึกว่าผมมีประสบการณ์มากพอแล้วในเรื่องนั้นแต่ก็มีช่วงเวลาหนึ่งในซีซั่นนี้ที่ผมรู้สึกโกรธผมเริ่มหงุดหงิดเพราะผมต้องการลงเล่นมากกว่านี้แต่ในเวลาเดียวกันผมก็ต้องเคารพสถานการณ์และก็ต้องเคารพการตัดสินใจของผู้จัดการทีมด้วยเช่นกันบางเกมผมจำเป็นบางเกมผมไม่จำเป็นนั่นเป็นแค่เรื่องของฟุตบอลนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงรู้สึกว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่เราอยู่ในซีซั่นนี้เพราะว่าการตัดสินใจของผู้จัดการทีมพิสูจน์แล้วว่าเขาคิดถูกแต่ในฐานะนักเตะคุณก็ต้องมีสมาธิอยู่เสมอฟุตบอลมีทั้งขึ้นและก็ลงคุณสามารถผ่านช่วงเวลาหนึ่งไปได้โดยไม่ต้องเล่นเลยมันขึ้นอยู่กับการมีแรงบันดาลใจและก็มีจิตใจที่มั่นคงผมแค่ต้องพร้อมเมื่อมีโอกาสเข้ามาและช่วงเวลาอย่างในเกมกับปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ผ่านมานั้นก็ทำให้ผมมีแรงบันดาลใจขึ้นมาอีกครั้งและก็ยังคงมีแรงปรารถนาที่จะลงสนามไปและก็แสดงสิ่งที่ผมสามารถทำเพื่อทีมได้ให้มากที่สุด ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันที่ เจ็ด มีนาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ